คุณแอปเปิลนะครับ สองหมื่นสองพัน ครับ กามิน
อุ้ย คุณแอปเปิลยัมมี่นะครับมาที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ
ครับ
เราปิดประมูลเลยไหมฮะอยากให้คุณเปิ้ลได้จังเลยฮะ
จริงเหรอฮะคุณคุณเปิ้ลนี่เป็นแฟนคลับพี่พุทธเหรอครับ
เป็นเป็น
มันจะได้ใส่ออกกำลังกายเนาะ
ใช่พี่เปิ้ลจะได้ใส่ออกกำลังกายนะครับคือพี่เปิ้ลนี่เป็นแฟนคลับของพุทธมาตั้งแต่ผมเข้าวงการแรกๆเลยอ่ะเรียกว่าเป็นรุ่น
อ๋อ ครับ อืม
รุ่นเกือบๆจะรุ่นบุกเบิกเลยก็ว่าได้นะครับ และทุกวันนี้เขาก็ยังอยู่กับเราอยู่นะฮะแต่ว่าเขาอาจจะแบบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยตัวแบบ
อืม
ล่ำขึ้นนี่ถ้าได้นาฬิกาการมินอันนี้ไปนะเอาไปใส่วิ่งออกกำลังกายนะรับรองว่าฟินแน่นอน
อันนี้คอมเมนต์จากคุณคุณเมฆฮะเพื่อนพี่เพื่อนพี่พุทธป่ะฮะเมื่อวานพี่เต้ยถอดบนแล้ววันนี้พี่พุทธถอดล่างได้ไหมครับโอ้โห
อุ้ย
ไม่สามารถนะ
ถอดล่างเหรอฮะได้ครับถ้าเกิดว่ายอดประมูลชนะเต้ยโอเคไหม
อ้าวยอดประมูลชนะอันนี้
เมื่อวานเต้ยได้เท่าไหร่ฮะ
เมื่อวานได้เท่าไหร่ครับทีมงานสามสามหมื่นสี่พันบาท
อ่ะ
รุ่นนี้
ถ้ายอดชนะเต้ยมากกว่า สามหมื่นสี่พัน บาทนะเดี๋ยววันนี้ถอดเกง
อ่ะถอดกัน คุณแอปเปิล ตอนนี้อยู่ที่คุณแอปเปิลเหรอครับใช่ไหมคุณแอปเปิลสองหมื่นสองพันบาทนะครับ
ครับ
อ่า สองหมื่น
ขนลุกเหมือนกันแล้วเนี่ย
ยอดเท่าไหร่ถึงจะถอดบน
ของเต้ยเมื่อวานเต้ยเมื่อวานนี้เต้ยทำไว้ สามหมื่นสี่พัน เต้ยถกแค่เสื้อแต่ว่าถ้าวันนี้ถ้ามากกว่า สามหมื่นสี่พัน ปั๊บถอดกางเกงแล้วปิดไลฟ์ไปเลย
อ่าอันนี้รบรบกวนอ่าท่านผู้ชมอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับถ้าคุณจะแคปอะไรนี่ เวลาคุณจะโพสต์เนี่ยเอาช่วย crop หน้าผมออกนะผมผมรู้สึกว่า ถ้าผมไปอยู่ในแบบ อะไรที่แบบมีคนอื่นถอดเดี๋ยวคนก็จะเข้าใจผมผิดนะฮะ
ยอดเท่าไหร่
ตอนนี้ก็
ถอดล่างก่อน
ตอนนี้ยอดที่อยู่สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองพันครับคุณแอปเปิลยัมมี่นะครับ
สองหมื่นสามแล้วเหรอครับ
สองหมื่นสามพันใครอ่ะ
เป็นสองหมื่นสามนะครับ ขอขอชื่ออีกทีครับ
ใครอ่ะ
คุณ
ไหนอ่ะ
นะครับคุณกุ้งใหญ่เหรอครับถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ
คุณกุ้ง เดี๋ยวพี่กุ้งใจเย็นๆ
คุณกุ้งใหญ่
ใจเย็นๆพี่กุ้งนี่ก็เป็นแฟนคลับของผมอีกคนหนึ่งที่ติดตามกันมา
นะครับ อ๋อ
หลายปีมากปกติเขาก็จะเห็นเราแบบถอดเสื้อออกกำลังกายไปวิ่งไปไตรกีฬาอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าพี่เขาคงยังไม่เห็นผมถอดกางเกงแน่นอน
เขาอาจจะ อืม อ่าโอเคอันนี้เป็นโอกาสอันดีแล้วครับ ที่คุณจะได้นาฬิกาพร้อมกับอ่าพี่พุทธถอดกางเกงครับผม พี่พุทธร้องเพลงหน่อยค่ะ พี่พุทธร้องร้องมีเพลงอะไรให้ร้องได้ไหมฮะ
ไม่มีเลยพี่
คุณผมว่านะถ้าเกิดแฟนคลับนะครับถ้าถ้าจะขออะไรมาเนี่ยช่วย ช่วยประมูลแล้วก็ขอดีกว่านะอ่าเพราะว่า
เออ ถ้ายอดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
ขอเฉยๆอะ ขอเฉยๆมันดูแบบ
ร้องเพลงให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
ทักทายแฟนๆชาวฟิลิปปินส์แฟนด้วยนะครับ
ครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะตอนนี้เราก็กำลังประมูลนาฬิกา Garmin Smart Watch นะครับ Fenix หก Pro Solar นะครับ อ่า Multi Function อ่า Multi Sport นะครับ ซึ่ง อ่าเป็นรุ่นที่สามารถ ชาร์จพลังงานด้วยแสงอาทิตย์ได้นะครับ และก็สามารถวัดค่า
ครับ
เอส พี โอ ทู ได้ด้วย สามารถบ่งบอกได้ว่าตอนนี้ปริมาณออกซิเจนในเลือดของคุณปกติหรือไม่ ปอดคุณปกติหรือไม่นะครับ
อืม
เงินที่ประมูลได้นำไปช่วยบุคลากรทางการแพทย์
นี่ดีมาก
ช่วยเหลือโควิด สิบเก้า ระลอกที่ สาม ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ ใช่ครับรอบที่สาม
ผมไม่แน่ใจว่ามันเออเพราะว่าคราวที่แล้วเขาไม่ให้เรียกระลอกสองเขาบอกเรียกระลอกใหม่ ผมก็เลยแบบ เอ๊ะตอนนี้ต้องเรียกระสามหรือว่าใหม่กว่า เออ ไม่แน่ใจ
รอบที่สามฮะ
อ่ะ แฟนคลับสู้ๆครับ เมื่อกี้มีแฟนคลับ
อุ้ย
มีคอมเมนต์จากแฟนคลับ พี่พุทธแหละ ถามว่าต่อหลังจากนี้มีจะมีละครอะไรต่อไหมครับ
มีหลายเรื่องเลยครับก็เดี๋ยวที่จะได้ดูเร็วๆนี้ก่อนเลยก็คือ Club Friday The Series ครับทางช่องวัน
อ๋อ ซึ่งถ่ายทำไปหมดแล้ว
สามสิบเอ็ด
ครับ
ใกล้จะเสร็จแล้วครับสำหรับ Club Friday นะครับแล้วก็ มีละครอีกสองเรื่องในปีนี้ที่จะได้ดูกันทาง พี พี ที วี นะครับเรื่องแรกก็คือปาฏิหาริย์รักนี้ก็จะเล่นกับ คุณปุ๊กลุกฝนทิพย์นะครับแล้วก็พี่สนยุคนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็ละคร
อืม
ที่คุณภรรยาเป็นผู้จัดจังหวัดจังหวะหัวใจนายสะอาดนะฮะที่เล่นคู่กับน้องใหม่แล้วก็มีน้องแจ็คกี้ด้วยนะครับก็ช่วงปลายปีก็จะได้ดูเหมือนกันครับปีนี้ก็จะมีหลักๆละครยาวสองเรื่องแล้วก็ Club Friday หนึ่งเรื่องครับผม
ทุกคนบอกว่ารอรอติดตามครับผมรอชมอยู่ค่ะนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับ เริ่มใจคอไม่ค่อยดีแล้วใจเย็นนะนี่แฟนคลับเต้ยมาแก้แค้นหรือเปล่าอ่ะ
แฟนคลับมันมีแฟนคลับถามด้วยนะฮะ บอกว่าพี่พุทธทักทายภาษามาเลได้ไหมพี่พุทธพูดมาเลเป็นไหม มาเลพูดภาษาอะไรอะตากะล็อกเหรอ
เออ เดี๋ยวผม search ก่อนนะผมผมต้อง search ทักทาย
เออ
เดี๋ยวชาติไหนมาเรา search Google ได้ คำทักทายภาษามาเลเซีย
เออ ระหว่างรอนะครับ ก็ Fenix หก นะครับ Pro Solar นะครับ ชาร์จสามารถชาร์จได้ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์อ่าแล้วก็คุณก็สามารถแบบเล่น multi-sport นะครับ ไม่ว่าจะวิ่ง ว่ายน้ำ ปั่น โอ้โหทำได้หมดเลยนะครับ มันเจ๋งจริงๆครับ
สุดยอด นี่ผมได้แล้วคำทักทายภาษามาเลเซีย
วัดค่า อ่ะ
อ่าฮะ
เชิญครับ
สวัสดีครับ Selamat datang นี่
Selamat datang เหรอครับ
ใช่ครับ Selamat datang มาเลเซียแฟนอ่า
Selamat datang อ่า
ทักทาย
มีน่าจะเป็นชาวอ่ามีมีภาษาจีน ภาษาเวียดนามสด้วยครับ
ภาษาจีน 你好我爱你
ผมว่า เดี๋ยวนะผมเดี๋ยวผม ลองพี่พุทธลองช่วยช่วยเรียกเรียกเรียกยอดหน่อยนะฮะ
ครับ เมื่อกี้นี้
นอกจาก
เมื่อกี้นี้มี
นอกจากจะได้นาฬิกาตัวนี้ จะได้ครีม
ได้ครีมนะครับมี
ขมิ้น ได้ผ้าห่มได้ถุงผ้าแล้วก็ได้ถอดล่างใช่ไหมครับ
ขมิ้น ใช่ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเกิน สามหมื่นสี่พัน นะ เราก็จะ
อ่าฮะ
ถอดกางเกงออกแล้วก็ปิดรายการไปพร้อมๆกันเลยแล้วก็ปิดยอดประมูลไปเลย
ปิดยอดประมูล เออ
มีอันนี้นะที่จะได้ไปด้วยนะครับพร้อมกับนาฬิกาจะบอกว่าคุ้มมากเลยนะครับแล้วก็ได้ผ้าห่มนะครับที่ใช้ห่มในตอนนี้นะฮะจากวิปสกินนะครับแล้วก็ถุงผ้าครับจากวิปสกินอีกเช่นกันนะครับเดี๋ยวจะใส่ใส่ถุงไปให้เลยนะครับ หกเซตนะครับ เอาไปใช้ได้เลย
ครับผม
นะ
มีทางบ้านบอกว่า อ๋อนี่มีจากรัสเซียนะครับ Hello Russia
เฮ้ยพี่พุทธถอดจริงไหมสามหมื่นสี่แล้วนะจริงปะเนี่ย
จริงเหรอ ผมยังไม่เห็นอ่ะ
ต้องพิมพ์การมินมาด้วยนะครับไม่งั้นไม่งั้น
พี่เต๋ามาแล้วครับพี่เต๋าพี่เต๋าครับ
พี่เต๋าสวัสดีครับ
มาช่วยเป็นพยานหน่อยนะ
พี่เต๋าเขาถอดอะไรบ้างไหมฮะพี่เต๋าอะฮะ
พี่เต๋าไม่ได้ถอดเลยครับ พี่พุทธมี treadmill ไหมที่บ้าน
ที่บ้านไม่มี treadmill ครับคือเราอะเป็นคนชื่นชอบการออกไปวิ่ง outdoor มากกว่าแต่ตอนนี้เริ่มคิดถึง treadmill แล้วเพราะว่าการออกไปข้างนอกมันค่อนข้างลำบาก แต่ว่า
อืม
เออเราก็ยังออกกำลังกายด้วยการแบบ เปิดคลิป ที่เขาแบบเหมือนอารมณ์ทียี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยฮะอยู่
อ๋ออ่ะครับผมก็กระโดดหน้าทีวีกันไป
อยู่ที่ห้องอยู่ที่บ้านเพื่อเป็นการแบบ cardio บ้างเพราะว่าเรามองว่า อย่างน้อยๆอ่ะสัปดาห์หนึ่งถ้าเกิดว่าเราหยุดทุกวันน่าจะมีสักสามวันต่อสัปดาห์ที่เราควรที่จะแบบออกกำลังกายจะด้วยวิธีใดก็ได้ที่แบบทำให้เราเสียเหงื่อเพื่อกระตุ้นอัตราการเต้นของหัวใจ
อ๋ออือฮึ
อ่าฮะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันแข็งแรงพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์โรคระบาดในตอนนี้ด้วยดีกว่าที่เราอยู่เฉยๆกินแล้วก็นอนแล้วก็กินแล้วก็นอนแล้วก็ดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มันอย่างน้อยๆมันก็ทำให้เราแบบ refresh ตัวเองขึ้นมาได้ด้วยและทำให้เราแข็งแรงขึ้นมามันอาจจะไม่ได้แบบมากเท่าตอนช่วงที่ เราออกกำลังกาย สม่ำเสมออะไรเงี้ยมันก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ครับ เป็นไอเดียที่ดีเดี๋ยวผมคงจะต้องทำตามบ้างแล้ว เพราะว่ารู้สึกผมตอนนี้ห่างเหินจากการ ออกกำลังกายมานานครับ รู้สึกว่าเริ่ม เริ่มย้วยย้วยแล้ว
น้ำหนักขึ้นง่ายมากแต่เอาลงยากมากครับไม่เป็นไรหรอกครับเราไม่ต้องเราไม่ต้องบิวแล้วแหละ
แฟนคลับแฟนคลับไม่อยากไม่อยากเห็นพี่พุทธถอดใช่ไหมฮะ
เออเขาเกรงใจไงพี่
นี่ทำไมเราต้องมาบิวอะไรแบบนี้นะไม่เข้าใจตัวเอง
นี่ต้องคิดถึงวันพรุ่งนี้เลยนะพรุ่งนี้เอ่อพรุ่งนี้ใครนะพี่น้องนายใช่ป่ะครับ
เออ พรุ่งนี้น้องนายครับ
พรุ่งนี้น้องนายวันนี้วันเกิดน้องนายด้วยนะครับ Happy Birthday Happy Birthday
โอ้ Happy Birthday น้องนายนะครับ
น้อง นาย นภัสด้วยนะครับ โหถ้าวันนี้ผมถอดกางเกงแล้วพรุ่งนี้น้องนายถอดอะไรเนี่ย
ถอดหมวก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาพรุ่งนี้จะเข้ามาแอบแซวน้องนายดีกว่า น้องนายเนี่ยพี่เต้ยเขาถอดเสื้อไปแล้วนะ เมื่อวานเมื่อวาน
แขนกับขาเฮียหายหรือยังคะถามมานะฮะ
ขายังไม่หายเลยครับตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการของการกายภาพบำบัดอยู่ครับมันก็หนักกว่าที่ที่คิดไว้จากการผล
พี่พุทธเป็นอะไรครับ
ผลจากการเตะฟุตบอลครับพี่เชษฐ์แล้วก็คือ
อ๋อเตะบอล
ข้อเท้าพลิก ใช่เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วครับจนจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่งไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ มาปรากฏว่าเอ็นข้อเท้าที่มันอยู่ตรงช่วง ช่วงใต้ใต้ข้อเท้าเราครับใต้ตะตุ่มครับมันฉีก แล้วมันก็ทำให้การใช่ทำให้การแค่แค่เดินแค่แบบอย่างเงี้ยหรือว่าทิ้งน้ำหนักลงที่ที่เท้าขวามันก็แบบเจ็บ
เอ็นชี
แป๊บแป๊บ ช่วงนี้คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะหายแบบรวดเร็วแล้วก็หายขาดเลยเนี่ยก็คือต้องผ่าตัด แต่ว่าต้องใช้ไม้เท้า อย่างน้อยๆสองเดือนอะไรเงี้ยครับเราก็เลยบอกคุณหมอว่าโอ้โหไม่ได้จริงๆเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกลับไปถ่ายละครตอนนี้ก็เลยต้องแบบ
โอ้
พยายามใช้ขา ให้น้อยที่สุดอะไรเงี้ยหมอก็สั่งห้ามว่าอย่าเพิ่งวิ่งแต่ว่าออกกำลังกายแบบเบาๆที่ไม่ต้องลงน้ำหนักที่ข้อเท้าหรือเป็นการกระแทกอะไรเงี้ยยังสามารถทำได้ครับ
ครับก็แฟนคลับก็บอกว่าให้หายไวๆนะครับก็หายไวๆครับพี่พุทธ
ซ้ำเลยนะ ครับ
ก็เป็น
นี่จะยิ่งหายไวมากเลยถ้าเกิดว่ามีคนแบบว่าให้ยอดประมูลมากกว่าสามหมื่นในตอนนี้
นะ Where can I buy your face serum โหเขาอยากซื้อเซรั่มของพี่พุทธนะฮะ
อ่า
<laughs> ตายแล้ว
นี่มี คิว อาร์ code อยู่ครับ
ตัวพิง
โอ้โหนั่น ไม่ได้
Yes you can scan
ไม่ได้เหรอ
ได้
<laughs> ไม่ได้มันมันกลับซ้ายเป็นขวาพี่พุทธเมื่อวานผมก็พยายามลองแล้ว
เข้าไปที่ไลน์
พอเวลาเราพอเรา
หรือเข้าไปที่ไลน์ แอด บิฟสกินก็ได้ครับก็สามารถไปสั่งได้
เวลาเราไลฟ์อะเห็นป่ะขนาดไอ้ตัวนี้มันยังเป็นแบบกลับซ้ายเป็นขวาเลยอะ
อ๋อจริงด้วยฮะ
คิวอาร์ก็ อ่ะ
ก็ทำ เอานางเหม็นอะ
ไม่อยากได้กันเหรอครับ
ไอ้ตรงนู้น
อยากได้มากผมยังอยากได้เองเลยเนี่ย
แล้วถามหาหมอแล้ว
หรือผมประมูลเองไปเลยไหม
ประมูลเองเลยครับแล้วใส่ สามหมื่นห้าพัน ครับพี่พุทธพิมพ์คำว่า สามหมื่นห้าพัน กามิน แล้วพี่พุทธก็จะได้ถอดเองด้วยครับ
เดี๋ยวผมพิมพ์เองผมถอดเองว้าว
เออ Love you so much
อุ้ยมีคนพิมพ์บอกว่า marry me ด้วย
เออ
อุ้ยมีแฟนๆจากคาซัคสถานด้วยนะครับ
เขา ไม่ธรรมดาพี่ประเทศนี้ผมยังไม่เคยไปเลยอ่ะ
เหมือนกันเลยครับ
เป็นประเทศที่สวยนะคาซัคสถานพี่เปิ้ลสามหมื่นสองแล้วค่าเหรอครับ คุณ
จริงเหรอ เฮ้ยสามหมื่นห้ากัน คุณกุ้งใหญ่
คุณกุ้งใหญ่สามหมื่นห้ากามินเหรอครับ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะ
นี่ไง
ขอโทษทีผมมอง
สามหมื่นห้ากามินไปแล้วพี่กุ้ง เจอป่ะฮะ ทีมงาน
ทีมงานช่วยผมด้วยฮะผมกำลัง ไถ เออยังไม่ขึ้นเหมือนกันครับ
เนี่ยฮะพี่กุ้งใหญ่นะครับก็วันนี้ใครที่ได้ไปนะครับนาฬิกาเรือนนี้นะครับที่ เราประมูลกันนะครับยอดทั้งหมดเนี่ยนะครับเราก็จะไปช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์นะครับในการ ช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับโควิด สิบเก้า ในตอนนี้ด้วย
การมีเอาไปช่วยเอาเอาไปบริจาคที่ไหน
เขาเป็นมูลนิธิของโรงพยาบาลเลย
ใช่ครับคือผู้ที่ชนะการประมูลในครั้งนี้นะครับเราจะให้คุณ โอนเงินไปที่มูลนิธิที่เรา list ไว้ให้นะครับในเพจ Garmin Thailand ซึ่งมีมูลนิธิคุณเลือกได้เลยนะครับมีมูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถีมูลนิธิ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาโรงพยาบาลสวนดอกคณะแพทยศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลานะครับ อยากได้ภาคไหนหรืออยากจะกระจายก็ได้นะครับโอนแบบ ภาคนี้ ห้าพัน ภาคนี้ ห้าพัน สามารถรวมกันขอให้ได้ยอดที่คุณประมูลนะครับ ผมรบกวนคุณกุ้งใหญ่นะครับ รบกวนพิมพ์อีกทีได้ไหมครับเพราะว่าทีมงานบอกว่าไม่เห็น จริงๆผมยังหาคอมเมนต์นั้นไม่เจอจริงๆ แย่ละ
เห็นเห็น
แฟนคลับเขา
มีนะสามหมื่นห้าเดี๋ยวผมแคปไปให้ไหมฮะ
อ๋อถ้าพี่พุทธแคปได้รบกวนครับผม ครับผมคุณกุ้งใหญ่รบกวนนะครับขอประทานอภัยแล้วพี่พุทธก็จะถอดร่างให้เลยครับผม
ถอดร่างเหรอ
คุณภรรยาบอกว่าถอดร่างเหรอนี่ไงผมเจอแล้วเดี๋ยวผมแคปหน่อย
นั่น อ่า
สามหมื่นห้า นับเจ็ดครับ มีไหมฮะสามหมื่นหกไหมฮะ สามหมื่นห้านับหกครับ สามหมื่นห้า นับ ห้าครับ มีไหมฮะมีไหมฮะ สามหมื่นห้านับสี่ สามหมื่นห้านับ สามครับ มีใครให้มากกว่า สามหมื่นห้าพัน ไหมครับ สามหมื่นห้าพัน นับ สองครับ พี่กุ้งใหญ่ครับเตรียมเข้าแอปเลยครับ เตรียมเข้าเตรียมเข้าแอปแล้วโอนเงินเลยครับ แล้วเดี๋ยวของนะครับนาฬิกาการมินนะครับแล้วก็ขมิ้น Rose Cream ขมิ้น Rose Gold Serum จะส่งไปให้ถึงบ้านเลยนะครับ สามหมื่นห้าพัน นับ ปวดฉี่มากเลยครับพี่เชษฐ์เดี๋ยวผมมานะฮะ
<laughs>
สามหมื่นห้าพันนับ
ผมก็ลุ้นจน
หนึ่งครับผมยินดีกับพี่กุ้งใหญ่ด้วยครับ
หนึ่ง อ้าวเราไม่นับศูนย์เหรอครับ
เย
นับนับศูนย์อีกทีฮะนับศูนย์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 
สามหมื่นห้าพันนับศูนย์ครับผมเย
ศูนย์
้ ปิดประมูลครับยินดีกับ
ขอการขอปิดการประมูลนะครับหมดเวลาพอดีก็
ครับ
ยินดีกับคุณกุ้งใหญ่นะครับแล้วก็ขออนุอนุโมอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านด้วยนะครับที่เข้ามาร่วมกันในวันนี้นะครับมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์บอกว่าเอาอยากทำบุญสามารถเพื่อนๆที่อยากจะทำบุญนะครับก็สามารถเข้าไปที่
ครับ อนุโมทนาบุญเช่นกัน
Facebook Page ของ Garmin Thailand ได้นะครับเรามีชื่อมูลนิธิต่างๆ list ไว้ให้ท่านนะครับสามารถโอนไปโดยตรงได้เลยนะครับ นะครับ
ครับอ่ะ
ได้นอกจากได้อันนี้ได้ขมิ้น
โชว์โชว์ของที่คุณกุ้งใหญ่จะรับไปทิ้งนะครับมีนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจากทางการมินนะครับ
ครับผม
นี่แล้วก็มีขมิ้น Rose Gold Serum นะครับหนึ่งขวดขมิ้น Rose Cream นะครับอีก
โรสโบเซลัม
หนึ่งกระปุกนะครับแล้วก็ถุงผ้านะครับหนึ่งใบพร้อมกับผ้าห่มอันนี้นะฮะอยากจะได้กางเกงพี่พุทธไปด้วยไหม
ครับ ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวจะถอดแล้วเราก็จะปิดไปเลย
อ๋อมันถึงถอด ถอดแล้วให้กางเกงไปเลย อ่ะเราจะปิดเราจะปิดเราจะปิดปิดปิดเลยใช่ไหมหรือว่ายังไงฮะขอขออนุญาตย้ำอีกเล็กน้อยนะฮะ
เราก็
แล้วแล้วเราจะปิดไลฟ์ด้วยการ
ครับ
ที่พี่พุทธจะทำตามสัญญาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะขออนุญาตให้ information เล็กน้อยก่อน
เราเหลือเดี๋ยวนะ พี่เชษฐ์เราเหลือไว้แต่เพียงพี่กุ้งใหญ่คนเดียวได้ไหมฮะรบกวนคนอื่นออกจากไลฟ์ไปเลยได้ไหมฮะ
อ๋อรบกวนคนอื่นออกจากไลฟ์นะฮะ
หมดเวลาของทุกคนแล้วฮะ
ได้ครับ หมดเวลาของทุกคน สำหรับสำหรับคุณกุ้งใหญ่นะครับเดี๋ยวทางทีมงานจะติดต่อไปทางหลังไมค์นะครับก็ได้ก็เชิญโอนไปที่มูลนิธิหรือโรงพยาบาลตามที่คุณอยากจะเลือกเลยนะครับก็
ครับ
สำหรับเพื่อนๆที่กักตัวอยู่บ้านไม่มีอะไรทำนะครับก็อยากจะออกกำลังกายเข้ามาดูได้ในในเพจ Facebook Page ของ Garmin Thailand นะครับเรามี Challenge ออนไลน์เราก็มาร่วม Challenge กันได้นะครับบางทีแบบเล่นคนเดียวอาจจะไม่วิ่งคนเดียวหรือว่า ออกกำลังกายโยคะอยู่บ้านคนเดียวอาจจะไม่มี motivation
อ่าฮะ
เรามี challenge ให้ด้วย เพราะฉะนั้นก็ ดีกว่าอยู่เปล่าๆนะครับอาจจะแบบ มีพอมีมีมีคนมาออกกำลังกายกันหลายๆคนมาอาจจะเป็นแรงกระตุ้นให้เรา ลุกขึ้นจากเตียงได้
อืมจริงครับเหมือนที่พี่เชษฐ์ว่านะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่กุ้งใหญ่ด้วยนะครับที่ประมูล
นะครับ ครับผม
ยอดไป สามหมื่นห้าพัน นะครับขอบคุณมากๆนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยไร้โควิดนะครับรวมถึงแฟนๆทุกๆคนด้วยนะครับในช่วงสถานการณ์โควิดที่ระบาดหนักขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ได้วัคซีนในการฉีดนะครับก็ดูแลตัวเองกันเยอะๆนะครับอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับแล้วก็ออกกำลังกายเยอะๆครับเหมือนที่พี่เชษฐ์บอกสามารถลองเข้าไปดูในเพจของ Garmin Thailand ได้นะครับก็จะมีแบบคลิปในการที่แบบสร้างแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายให้กับทุกๆคนได้ด้วยบวกกับมีนาฬิกาหนึ่งเรือนในการแบบวัดอัตราการเต้นของหัวใจวัดค่าออกซิเจนนะครับในปอดของตัวเองไปได้ด้วยมันก็สุดยอดมากๆนะครับแล้วก็ก่อนนอนใช้ขมิ้นโรสโกเซรั่มนะครับกับขมิ้นโรสครีมก็จะสุดยอดปังปังปังปุริเย่ไปอีกนะฮะ
ปังปุริเย่ครับ
ขอบคุณพี่เชษฐ์มากครับผม
รักษาระยะห่างใส่แมสล้างมือนะครับวันนี้ขอบคุณดีเจพุฒมากที่เข้ามาร่วมทำ Charity กับเราวันนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝาก
ครับผม
แคมเปญนะครับ Be Today Together กับ Garmin Thailand นะครับไว้ด้วยนะครับพรุ่งนี้เรามาพบกันเหมือนเดิมที่ไอ
ครับ
จี Live นะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงที่ไอ
ครับ
จี Live นะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรง แล้วก็จะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกก็เข้ามา รับชมกันได้นะครับตอนนี้
วัน
ผมและดีเจพุฒต้องขอลาไปก่อนอันนี้มันมันจะต้องเป็นแบบเป็นเป็น outro ต้องต้องมีเสียงเพลง outro ไหมฮะแล้วแล้วเฮียก็เฮียก็เตอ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  เตอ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 อย่างนี้ป่ะฮะ
พี่ก็พี่เชษฐ์ร้องเพลงให้ผมไงแล้วเดี๋ยวผมถอดกางเกง นี่เห็นป่ะ เอาแล้วนะผมจะถอดกางเกงแล้วนะแล้วเราก็ลากันไปเลยนะฮะ นี่เราไลฟ์อะไรกันนะเนี่ย
สวัสดีทุกๆคนครับ ไอ้นี่เราจะโดน
ขอบคุณครับพี่เชษฐ์ครับผม
ขอบคุณครับ
แล้วกู ส่งแสนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะหาว่าเราคนไม่จริงฮะ
สวัสดี สวัสดี อืม
นี่ครับ ถอดกางเกงเรียบร้อยแล้วครับผมสามสี่ยาวไว้ ขอบคุณทุกคนมากขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายบ๊ายบายพี่กุ้งเดี๋ยวเปลี่ยนผ้าห่มให้ใหม่นะฮะ